โอ้โห อันนี้มาส่งกันกลางดึกเลยนะฮะนี่โอ้ย มาแล้ว ไหนถึงบ้านแล้ว
เอ้าเปิดได้แล้วนะคะโอเค มาแล้วขอบคุณค่ะ
ยังไม่ตัวหนึ่ง
อ๋อมีเพื่อนด้วย โอเค เพื่อนด้วย
อู้
สวัสดีค่ะ อ๋อมีเพื่อน
เออไหนมีเพื่อนด้วยเหรอ โอ้
มีเพื่อนอ้าว
สวยมองไม่เห็นอ่าถ่ายรู่ป
นี อ่า
เอาให้แม่ให้แม่ดู
เอาให้แม่ดูหน่อย อ้าว ถึงหน้าบ้านหน้าเรือน
เอ้ยจะไม่แพงจังเลย
แม่ถือ
เออ
อ่ะ
อืม
ใบวัคซีนค่ะนี่ใบวัคซีนฉีดคิวที่ยี่สิบกรกฎาค
ค่ะ
มจ้าอันนี้แถมอาหารเม็ดมาให้น้ำอาหารเม็ดค่ะแต่ตอนนี้น้องอันกินอันนี้อยู่ด้วยยายเอาแซน้ำให้ก่อนเอาแซน้ำนิ่มๆก่อน
จ้ะ บอก
เอาแซน้ำมันนิ่มก่อนจะค่อยให้กิน มันมันหมักนิ่มๆอยู่แขวมันยังหน่อยอยู่
บอก อืม
จ้า อีกจักเดือนหนึ่งจะคอยให้กินแข็งๆ
อัน เบิ่งเบิ่งนี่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 
วัคซีนรวมค่ะ ตอนนี้ฉีดไปแล้ววัคซีนรวมหนึ่งเข็มค่ะฉีดทีวันที่ยี่สิบค่ะ ใช่ค่ะ แม่ถือใบนี้ไปหาหมอเลยเดี๋ยวคุณหมอเขาเขาก็จะบอกเองว่าถัดไปจะฉีดอะไรอะไรให้แบบแบบแบบเดิมก็กินได้จ้ะแบบเดิมก็กินได้อยู่แต่ปกติเขาจะกินสูตรสูตร อีกสูตรหนึ่งยี่ห้อเดียวกันนี่แหละค่ะ
โอ้ยเดียวกันแต่คนละสูตร
โอ้
โอเค
กินได้กินได้
แม่บอกว่าชื่อเดิมมันนี่
เออ
หลังจากนี้มันตายแล้ว
อ่า
เออ
โอเค เดี๋ยวคุณแม่เอา
ถือไว้แม่จะอุ้มให้
อ่ะ อ่าเอา
กั้นไว้แล
กันแล้วกัน
อุ้มอุ้ม้
ว
แล้ว
อุ้มก่อนอุ้มก่อน
เออ เอาถ่ายรูป
ประมาณนี้เดี๋ยวสาวน้อย
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
มันนี่
ผู้หญ
ผู้หิญิง
ง
มันนี่กับครัวซี่
นั่นบอกว่าซี่วะ